สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ เรามาดูกันเลยในด้านความรักของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในทิศทางในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการแข่งแย่งชิงดีนะคะ อาจจะช่วยกันเก็บเงินเก็บทองได้นะ เก็บหอมรอมริบเพื่อจะสร้างอนาคตเพื่อภายภาคหน้าสำหรับบางคนอาจจะคิดอยากจะมีลูกหรือมี บุตรนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในเดือนนี้ คุณช่วยกันเก็บหอมรอมริบหรือมีไฟมากขึ้นในการช่วยกันจุนเจือในด้านครอบครัว จะเก็บเงินสร้างอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินนะคะ หรือว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ ขอให้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจคุณจะประสบความสำเร็จทั้งคนในครอบครัว แต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าจะอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนเป็นสามีก็ได้ภรรยาก็ได้ในไพ่สลับกันนะคะ แต่ขอให้ทุกคนมีความใจเย็นนะคะ อดทนฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันและในความรักหรือคู่ชีวิตครั้งนี้จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จจะได้บ้าน เงินทรัพย์สินก้อนโตนะคะ ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นประสบความสำเร็จค่ะ มาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่โสดสนิทเลยคุณรู้สึกว่าชินกับการอยู่คนเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะการมีคู่ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ ท้อใจหรือว่า คิดอะไรบางอย่างในใจอาจจะตั้งความหวังหรือมุ่งมั่นเกินไปเป็นรักหรือความคิดที่ใหญ่โตเกินไปเลยไม่ประสบความสำเร็จ คุณเลยถอยหลังหรือว่า move on ออกมา โดยการที่เลือกที่จะอยู่คนเดียวจะเด่นในด้านการงานการเงินนะคะ จะมีความสุขในตัวของคุณได้ แต่โดยปราศจากความรักความรักของคุณ คุณจะให้ความรักกับคนในครอบครัวบุคคลรอบข้างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าให้ความสนใจกับคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวจะหันมาดูแลบุตรมากขึ้นในเดือนนี้บุตรธิดามากขึ้น คุณจะรู้สึกว่ามีสปิริตในการทำงานและประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องง้อความรักก็ได้ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่โสดไม่สนิทนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสหรือมีเกณฑ์ว่าคนที่เคยล้างลาหรือเลิกลากันแล้วจบความสัมพันธ์ไปเป็นเดือนแล้วหรือเป็นปีนะคะ วนกลับมารักใหม่ หรือวนกลับมาแก้ตัวใหม่ ความรักในเดือนนี้จึงเป็นคนเก่าที่จะเข้ามาดามหัวใจ จะเป็นคนเก่าที่เข้ามาดามหัวใจดีขึ้นนะคะ หรือว่าคนเก่าที่พร้อมจะปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวเอง ขอความรักขอความเมตตา หรือว่าขอความปราณีจากเรา หรือว่าเราคิดว่าเราพร้อมให้โอกาสเขาจะกลับมาได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาว่าต่อไปจะเป็นความรักที่มีความสุขและรักที่มั่นคงสำหรับคนที่ยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่มั่นใจก็ส่วนมากจะเป็นคนรักเก่าส่วนมากเลยนะคะ จะเป็นคนรักเก่าที่นำความรักหรือว่าปรับปรุงตัวใหม่กลับมารักคุณใหม่ในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกว่าไม่เครียดไม่กดดันหรือวิตกกังวล พูดถึงว่าเป็นความรู้สึกที่สบายใจหรือว่าเรารู้กันอยู่แล้วในการคบหาว่าเราอุปนิสัยยังไงเขาอุปนิสัยยังไง มันก็เลยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้เนาะการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีหรือใช่ขอให้ทุกท่านรับพลังงานด้านบวกไปอันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ขอให้ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ ใหม่ๆ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เจริญในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาให้ปลดหนี้หมดสินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ขอให้ทุกท่านเจอรักที่ดี คนที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา และเป็นรักที่ถาวรและคงอยู่ตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ